มันวิกฤตจริงๆก็ต้องถามแบบนี้แล้วก็ต้องทราบข้อมูลจากท่านครับตอบให้ชาวบ้านได้ทราบข้อเท็จจริงส่วนจะได้หรือไม่ได้พวกเราต้องรับข้อเท็จจริงนะครับ อย่าไปต่อว่าอย่าไปบอกว่าเฮ้ยต้องมียังไงก็ต้องมีเราฟังข้อเท็จจริงจากเขาเสียก่อนว่าจะเป็นอย่างไร ขอกลับความกรุณาครับ
ปรบมือดังๆเดี๋ยวฟังคำตอบนะฮะ
ครับขอบคุณท่านสสนะครับก็ ในกรณีนี้นะครับ มันก็ตอบยากเหลือเกินนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยที่เราผลักดันน้ำเข้าไปสู่ในแปลงมะม่วงเนี่ยเราก็ต้องแบบ สุดๆกันเลยนะครับมีมาตรการหลายอย่างเลยเราทำกันมาตั้งแต่ปากคลองหนึ่งขวามาเลยนะครับเพื่อจะให้น้ำเนี่ยไปถึงแปลงมะม่วงทุกแปลงที่ตอนนั้นช่วงนั้นนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ประมาณปลายเดือนธันวามาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่มีน้ำมาตั้งแต่นาปังใช่ไหมครับเราก็พยายามทุกวิธีทางเพื่อจะช่วยเพราะว่ามันเป็นมาตรการของกรม นะครับการช่วยเหลือ พืชที่ ไม้ยืนต้นนะครับ ตอนนั้นเราก็ทำตามมาตรการนะครับสำหรับข้าวนะครับสำหรับข้าวเราก็ประชาสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ต้นเหมือนกันว่าให้เริ่มปลูกข้าวสักประมาณเท่าไหร่อยู่ในดุลพินิจของ พี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ ท่านสสบอกว่าแล้วก็ที่ท่านยกมือเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามีการหว่านข้าวปลูกข้าวไปแล้วนะครับในตรงนี้ผมขอได้ไหมครับผมจะขอเข้าไปปรึกษาผู้บริหาร ที่สำนักหรือกรมก่อนว่าเราจะมีมาตรการยังไง นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมขอเวลา สักอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะให้คำตอบกับทุกท่านเรื่องน้ำตรงนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี่รู้สึกว่ากรมก็จะผ่อนคลายเรื่องมาตรการตรงที่ว่า ถ้ามีการปลูกเพราะว่าเรามันเข้าสู่ฤดูฝนเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นมาใช่ไหมครับแต่ท่านก็เห็นว่าฝนเนี่ยยังตกไม่สม่ำเสมอตกเป็นที่ที่เผลอๆเนี่ยอ่างทองเนี่ยแทบจะไม่ตกเลยตกสิงห์บุรีตกชัยนาทใช่ไหมครับ เราก็เห็นสภาพนั้นพวกเราก็เลยไม่สามารถที่จะ หว่านข้าวกันได้ทั้งพื้นที่นะครับแต่ก็ยังมีบางจุดที่มีน้ำขึ้นมาจากอาจจะเป็นน้ำต้นทุนของตัวเอง
สวัสดีครับผมเป็น เกษตรกรนะครับที่ใช้คลองนี้เลยครับห่างไปจากตรงนี้ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆนะครับ มีคำถามอย่างนี้ครับ ผมไปดูในแผนพัฒนา นะครับระดับลุ่มน้ำระดับจังหวัดของจังหวัดอ่างทองเนี่ย มันมีงบทำคลองดาดต่อเนี่ย ปี 64ในงบประมาณ20 ล้านบาทระยะ2 กิโล ผมถามคำถามแรกนะครับทำจริงใช่ไหมครับ คำถามที่2จะปิดน้ำกี่เดือนกี่ปีกี่วัน นะครับท่านทำคลองท่านต้องปิดน้ำเราแน่ ปิดนานแค่ไหนทำจริงหรือไม่คำถามที่สอง คำถามที่สามครับท่านทำคลองไปเนี่ย ถ้าสูบน้ำตลอดแนว ท่านทำลายหมดเลย ครับถ้าใครใช้คลองนี้อยู่ระยะทาง 5.8 กิโลเมตรที่เป็นคลองดาดแล้วเนี่ย ถ้าสูบน้ำที่เราใช้กันอยู่ชลประทานบอกท่อผี เราผิดนะ เราผิดครับเรารักน้ำชลประทานใช้ครับ แต่เราใช้อย่างนี้มาเพราะว่าท่านน่ะไม่มีปริมาณน้ำให้เราพอแล้วท่านก็มาทำลายท่าสูบน้ำเรา ท่านจะแก้ปัญหาให้เรายังไง นะครับแล้วก็หรือว่าท่านจะแจ้งจับเรา ข้อ 4ครับ ทำคลองดาดเนี่ย29 ล้านบาท 5.8 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาภัยแล้งเรายังไง เสร็จแล้วครับสวยงามตามท้องเรื่องไม่มีน้ำสักหยด เอา29 ล้านบาทนี่มันเลี้ยงข้าวพวกผมยังจะดูมีค่ากว่านะครับ นะครับ มันแก้ปัญหาภัยแล้งยังไง เรามีปัญหาเรื่องน้ำมีอยู่สองเรื่องหลักๆชลประทานรู้ดีครับ แล้งท่วม มันแก้ยังไงครับมันแก้แล้งแก้ท่วมยังไงตอบนะครับ5ครับ มีโครงการที่จะหาแหล่งน้ำใหม่ให้เราหรือไม่เพราะที่ผมนั่งฟังมาตลอดเนี่ยทั้งชลประทานทั้งท่านผู้นำเนี่ยพูดคำเดียวกันครับน้ำไม่มี ในเขื่อนไม่มีน้ำเขื่อนอยู่นู่นครับ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก หลังจากนั้นไม่มีครับท่านมีโครงการที่จะทำแหล่งน้ำขนาดเล็กขนาด300 400ไร่ให้เราบ้างไหมเพราะผมดูในแผนเนี่ยยุทธศาสตร์20 ปีเนี่ย มันมีตั้งแต่ปี61ถึงปี78 73เนี่ยไม่มีครับมีแต่ดาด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  ดาดครับดาดแหลกเลย แก้ปัญหายังไงแก้ปัญหาให้เรายังไงครับผมอยากรู้นั่งกันอยู่เนี่ย ไม่มีสักหยด ครับผมด้วยความเคารพ
ครับ
ขอบคุณนะฮะ
แล้วก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า สำหรับในเรื่องของ ดาดคอนกรีตคลองนี้ถามว่า จุดประสงค์ไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณน้ำที่จะมาเพิ่มนะครับการดาดคอนกรีตอันนี้ชี้แจงให้ชัดเจนเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณน้ำที่จะมาเพิ่มนะครับคอนกรีตดาดคอนกรีตการ lining คอนกรีตเนี่ยนะครับ การ lining คอนกรีตเนี่ยคือการนำน้ำไปสู่ด้านท้ายให้เร็วขึ้นนะครับการเดินทางของน้ำจะเร็วขึ้นและก็ปริมาณ ตามที่เรากำหนดได้ดีขึ้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับทางที่ว่า ปริมาณน้ำดาดคอนกรีตแล้วน้ำไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นนะครับขออนุญาตตอบอย่างนี้นะครับท่านครับแล้วก็ หวังว่าพวกเราคงเข้าใจว่าคลองนี้ยาว10กว่ากิโลเมตรนะครับเราไม่ได้ส่งกันแค่ 4-5 กิโลแค่นี้นะครับเราส่งไป10กว่ากิโลเมตรด้านท้ายโน่นคราวนี้ว่าถ้าเกิดว่าในปริมาณน้ำเท่าเดิมในประมาณ10 คิวเท่าเดิม5 คิวเท่าเดิมเนี่ยเราก็ส่งไปก็ จะไปไม่ถึงทีนี้ถ้าเราดัดคอนกรีตเนี่ยมันจะไปท้ายได้เร็วขึ้นเราก็จะเพียงพอกันนะครับสำหรับแผนในปี 64 ใช่ไหมครับที่จะทำไลนิ่งต่อนะครับก็ขอตอบว่ามันยังอยู่ในขั้นของการพิจารณางบประมาณนะครับถ้าเกิดว่า ก็ขึ้นอยู่ในขั้นของการพิจารณางบประมาณยังไม่ได้รับอนุมัติงบประมาณให้มาดำเนินการอยู่ในขั้นของการพิจารณานะครับถ้าเกิดว่าเขาพิจารณาแล้วเห็นชอบอนุมัติให้เราก็จะดำเนินการครับเพราะว่าแล้วก็ช่วงของการดำเนินการก็คงจะไม่ให้กระทบกับการทำนาทำอะไรเพราะว่าทางชลประทานก็เข้าใจอยู่กับพี่น้องมาตลอดนะครับว่าคงจะไม่ให้กระทบกับการทำนาปลางนาอะไรถ้าเกิดพูดถึงว่าถ้ามันมีน้ำนะฝนมันตกตามสถานการณ์ที่เราดีขึ้นนะครับขออนุญาตตอบอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ทางต่อไปเนี้ยอย่างที่ท่านนายกได้เรียนว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าฝนเนี่ยจะมาในช่วงของเดือน ต่อจากนี้หลังจากวันที่15นี้ไปแล้วนะครับฝนจะลงฝนจะเริ่มมีมานะครับเพราะฉะนั้น การทำนาของเราหรือการอะไรของเราก็จะเริ่มจากตอนนั้นนะครับแล้วทีนี้ว่าถ้ามาน้ำฝนมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมาตรงไหนนะครับถ้ามันมาตกเหนือเขื่อนก็ยังเก็บสะสมไว้เหนือเขื่อนได้นะครับ เขื่อนที่ว่านี่ก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำผันมาใช้ให้กับพวกเราได้มูลเมื่อวันที่12เนี่ยนะครับ เรายังระบายออกนะครับระบายออกประมาณ20กว่าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ แต่ที่มันไหลลงเขื่อนทั้ง4เขื่อนเนี่ยประมาณ น้ำทั้งหมดนะครับทั้ง4เขื่อนเนี่ยมีณตอนนี้นะครับที่เอามาใช้การได้นะครับประมาณ790ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วเราปล่อยวันละ20กว่า20กว่านะครับทิ้งนะครับไม่ได้ทอดทิ้งด้วยความห่วงใยทางพ่อแม่พี่น้องทางรองอธิบดีก็ได้โทรหาผมดร.ทวีศักดิ์ธนเดชพงศ์ก็โทรหาผม
มาวันนี้เราจะมาเรียกร้องเทวดาหรือไง เราต้องให้ชลประทานที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ ว่าจะขอน้ำมามังกรเนี่ยจะทำยังไง แล้วท่านบอกว่าตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำได้ น้ำยังไม่มีลดต้นไม้เลยแล้วพวกผมจะทำไงที่มาวันนี้เพราะเราลำบากใช่ไหมพี่น้อง ท่านนายกตีบอกแล้วว่าถ้าสุพรรณมีน้ำทำนาอ่างทองต้องมีน้ำทำนาปรบมือดังๆก็ทชลประทานแจ้งได้แค่นี้ว่ารอน้ำฝน พวกเราถ้ารอน้ำฝนเราจะมาทำอะไร เราต้องรอน้ำชลประทานใช่ไหม ที่อื่นเขาขอ ไปกันเต็มหมดน้ำพุเต็มหมดส่วนมะม่วงผู้ใหญ่บ้านมีอยู่3 ไร่จะตายหมดแล้วไปดูได้ นะครับชลประทานบอกว่า รอน้ำฝนทีแรกบอกวันที่1 กรกฎาคมพี่น้องค่อยทำนาวันนี้ 15 ค่อยพบกันใหม่ให้เทวดาเขาโปรยลงมาก่อนเอาเดี๋ยวเราฟังนะที่ใหญ่จากนั้นเชิญชมประธานก่อนครับแล้วเดี๋ยววันนี้พี่ทรงพลสวัสดิ์ตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรอ่างทองมาด้วยเชิญครับมานะครับ
อบจ.อ่างทองนะครับแล้วก็ท่านสภาเกษตรนะครับและพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับผมนายชิษณุพงษ์นินวดีพุทธิพัฒน์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบริษาชันสูตรนะครับเมื่อกี้เราฟังในภาพรวมไปแล้วนะครับ ก็พี่น้องก็คงได้ยินนะก็คือตอนนี้เรามีน้ำต้นทุนอยู่ที่ประมาณ700ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำ700ลูกบาศก์ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยคือ เป็นเพื่อการอุปโภคบริโภค เขาปล่อยน้ำมาให้เราเนี่ย ประมาณวันละ20ล้านนะครับในลุ่มเจ้าพระยานะครับท่านลองคำนวณดูครับน้ำ700ล้านเนี่ยจะใช้ได้อีกกี่วัน นะครับอันนี้ผมพูด สรุปลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับและคลองของเรานะครับหนึ่งขวาที่มาทางอ่างทองเนี่ยเราความจุน้ำทั้งหมดเนี่ยมันสามารถรับได้ตั้ง50กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำที่เราได้รับมาแค่นี้
ธีรัตน์ธนุกิจครับหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำ ก็อย่างที่ท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนำเรียนนะครับว่า ถ้าเรามีน้ำต้นทุนที่รับการจัดสรรนะครับที่เพียงพอเราไม่เคยละทิ้งพี่น้องชาวเกษตรกรอ่างทองแน่นอนครับในช่วงที่ผ่านมา แต่วันนี้สถานการณ์ที่เห็นอยู่ว่าน้ำต้นทุนมันจำกัด แต่จะทำอย่างไรนะครับที่จะให้มีการบริหารน้ำนั้นนี้ได้อย่างชัดเจนนโยบายที่มีการบอกแต่เบื้องต้นครับคือเรื่องของน้ำต้นทุนไม่เพียงพอรอน้ำฝนแต่เข้าใจความ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับณวันนี้นะครับก็ขอบคุณครับผมครับ
เอาปลุกดังชมประธานชี้แจงเราได้แค่นี้ พวกเราว่าไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ประมาณบางไหม เนี่ยที่จะจ้างประชาชนเนี่ยวันละสัก300กว่าบาทไปถากคลองบ้าง อะไรต่างๆมีไหม นะครับพวกเราอยากได้ไหมตรงนี้ และนายกตีนะครับบอกแล้วนะว่า สุพรรณมีน้ำทำนาอ่างทองต้องมีถ้าไม่มีเราไปปิดถนนไหม เราต้องช่วยกัน นะแล้วพวกข้างบนเอาด้วยไหมหรือเขาเอายังไงเอาด้วย พวกแกก็แบบเนี้ยเนาะให้พวกฉันลงลำบากเอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับให้ทางบริดอนชี้แจงอีกนิดนึงนะครับนี่สสของพวกเรา
เอาละครับ ได้ฟังจากทางชลประทานแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นายกตี ก็บอกเช่นเดียวกัน เรื่องสถานการณ์น้ำ ซึ่งพวกเราก็ผมคิดว่าพวกเราก็พอจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าน้ำทั้งในเขื่อนบอกว่าถ้าหากว่าสุพรรณเขามีมันต้องรับสภาพ และผมเอง วันนี้ไม่โกหกแล้วครับ ต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ย พี่น้องเราลงมือทำเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปขอน้ำเขามา พูดอย่างเงี้ยพวกเราสบายใจใช่ไหมล่ะครับ แต่ถึงเวลา ต่อรับช่วงใช่ไหมล่ะครับทีนี้เมื่อน้ำชลประทานมีปัญหาเอาแล้วก็ลงทุนไปแล้วหว่านไปแล้วทำยังไงล่ะ ใช่ไหมครับที่ และไอ้พักชำระหนี้เนี่ยไม่ใช่พักแต่ต้น
ร่วมกับพวกเราทั้งสองโครงการนะครับท่านนายกตีสสลูกแบดแล้วก็พี่น้องพวกเราชาวนา ผมเองติดตาม แล้วก็พี่น้องเองถ้าเจอผมก็จะรู้ครับเจอกันทีไรก็ถามทุกทีเมื่อไหร่จะปล่อยน้ำทำนาเมื่อไหร่จะปล่อยน้ำทำนา และท่านบอกเลยครับเจอผมที่ไหน ผมก็บอกแทนชลประทานทุกทีครับ บอกว่าเขาไม่ใช่ไม่ปล่อยมันไม่มีให้ปล่อย นั่นคือข้อมูลที่พวกเราได้รับจากชลประทานมาโดยตลอดเดี๋ยวผมเสร็จจากที่นี่ก็จะต้องตีเข้าไปที่สภาว่าขอคิวเพื่อที่จะเอาปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยไปสะท้อนให้กับนายกรัฐมนตรีให้กับรัฐมนตรีวันนี้มันวิกฤตจริงๆก็ต้องถามแบบนี้แล้วก็ต้องทราบข้อมูลจากท่านครับตอบให้ชาวบ้านได้ทราบข้อเท็จจริง
น้ำเข้ามาที่คลองหนึ่งขวาก่อนนะครับเรามีอีกหลายโครงการครับที่อยู่ในคลองนี้นะครับเราก็บริหารกันอยู่ประมาณนี้ที่ผ่านมาเราไม่ได้น้ำเพิ่มนะฮะแต่เป็นการบริหารจัดการน้ำของเขาต้องเอาน้ำมาให้เราบางที7วัน15วันนะครับพอครบ15วันที่เราตกลงกับเกษตรกรไว้แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มปล่อยน้ำไปด้านท้ายอีก
มีประมาณสัก1,000 2,000 คน 2,000 พันท่านทั้งทั่ว ไอเนี่ย ตอนนี้พวกเราก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่า พวกท่าน พวกเรา มีโทรศัพท์ รู้นะครับว่า เน็ต เรื่องน้ำของกรมชลประทาน ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็น แล้วก็อยากจะให้